วงการวิดีโอเกมคอนโซลจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เมื่อตัวเกมแบบตลับกับไม่มีตลับให้ สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็มาพูดคุยกับสิ่งที่เพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะต้องพบเจอกันแล้วนะครับกับยุคใหม่ของวงการวิดีโอเกมคอนโซลอย่างตัวเครื่อง Nintendo Switch 2 นะครับที่ผมถืออยู่ในมือตัวนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็จะบอกว่ามันมีอะไรพิเศษเหรอมันก็คือตัวเกมที่เป็นแบบชนิดตลับของทางฝั่งปูนินกับตัวเกม Split Fiction บนตัวเวอร์ชัน Nintendo Switch 2 ใช่ไหมครับมันก็ใช่นะครับแต่ถ้าหากเพื่อนๆซื้อตัวเกมนี้ไปนะครับไปฝากลูกๆหลานๆหรือว่าฝากเพื่อนๆนะครับหรือจะเอามาเล่นเองก็ตามเมื่อกรีดซีลออกมาอาจจะต้องร้องเหวอเลยทีเดียวนะครับหรือว่าอะไรวะใช่ไหมครับว่าเฮ้ยตัวตลับมันอยู่ไหนโดนแฮ็กไปหรือเปล่านะครับเพราะเพื่อนๆจะเจอเพียงแค่ตัวกระดาษโง่ๆอยู่แผ่นหนึ่งนะครับแต่มันมีมูลค่าอยู่นั่นก็คือตัวโค้ดที่เอาไว้สำหรับในการ redeem เข้ากับตัว ID ของเราที่จะเล่นตัวเกมนี้นะครับเพราะทางฝั่งปูนินนั้นเรียกว่ามีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของการจัดจำหน่ายตัวเกมแบบชนิดที่เป็นตลับแบบนี้ของเขานะครับออกมาค่อนข้างที่จะดูว้าวุ่นหรือว่าวุ่นวายพอสมควรนะครับอย่างเช่นตัวเกม Split Fiction ทางปูนินเขาก็มีเขียนเอาไว้กำกับไว้แล้วนะครับว่าเป็นแบบชนิด download only เท่านั้นนะครับไม่มี no card นะไม่มีตัวตลับให้นะครับก็ตามที่เขาบอกนะครับเพราะว่าตัวเกมของทางฝั่งปูนินนั้นจะมีอยู่ด้วยกัน3รูปแบบที่จะจำหน่ายแบบกล่องแบบนี้นะเพื่อนๆแบบ physical แบบนี้นะครับก็คือแบบนี้เลยที่ทุกคนจะต้องอึ้งช็อกนะครับว่ามันเจอแต่เพียงแค่ตัวกระดาษตัวเดียวนะครับกับอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นตัว game key นะครับก็คือมีตัวตลับให้แต่ไม่มีตัวไฟล์ตัวเกมนั้นให้จะต้องทำการดาวน์โหลดผ่านตัวเซิร์ฟเวอร์ของทางฝั่งปูนินอะไรก็ว่าไปนะครับซึ่งไอ้ตรงส่วนนี้นะครับก็จะเป็นคล้ายๆกรณีที่ผมเคยพูดไปกับตัวเกมของ PlayStation 5 ที่ซื้อมาอย่างเช่นตัวเกม Doom ภาคล่าสุดนั่นเองนะครับที่เรียกว่าพอเป็นเจ้าของตัวแผ่นเกมแบบนี้มันก็รู้สึกแหม่งๆแล้วนะจะเป็นเจ้าของเหรอก็ไม่ใช่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นเพียงแค่ตัวเอาไว้ activate ในการที่จะเข้าตัวการเล่นเกมเท่านั้นนะครับเพราะตัวไฟล์เกมมันไม่มีอยู่ในนี้นะครับจะต้องทำการดาวน์โหลดผ่านตัวเซิร์ฟเวอร์และถ้าเซิร์ฟเวอร์เกิดล้มหายตายจากไปหรือว่าทาง PlayStation เองปิด นะครับบริการตรงส่วนนี้มันจะเป็นยังไงล่ะ อันนี้แหละมันก็รู้สึกแหม่งๆนะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือยังคงเป็นแบบชนิด ตัวตลับ เหมือนเดิมนะครับก็มีไฟล์เกมทุกอย่างครบครันนะครับเสียบเข้าเครื่องปุ๊บ install ปั๊บก็เล่นได้เลยนะครับไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่งพาตัวระบบอินเทอร์เน็ตแต่อย่างใดนะครับก็เรียกว่าในวันนี้แหละนะครับเพื่อนๆก็คงจะได้เห็นรูปแบบของการจัดจำหน่ายตัวเกมของทางฝั่งปูนินนะครับที่จะบอกว่ามันเป็นวิธีที่ดีเหรอโอ้โห ถ้าใครซื้อตัวเกม Split Fiction เนี่ยอาจจะหัวเสียเลยทีเดียวนะครับถ้าไม่ได้ทำการศึกษาข้อมูลหรือมีความรู้ตรงส่วนนี้นะครับและนี่แหละนะครับก็อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านวงการวิดีโอเกมครั้งยิ่งใหญ่แล้วนะครับเพราะว่าต่อไปในยุคของ PlayStation 6 เอง นะครับก็ไม่แน่อาจจะไม่มีตัวช่องดิสไดมาให้เหล่าพี่น้องเกมเมอร์ได้ซื้อตัวแผ่นเกมได้สะสมกันอีกต่อไปแล้วไหมนะครับก็ต้องรอดูกันว่าวันนั้นมันจะมาถึงไหมแต่ในวันนี้ทางปูนินเริ่มทำอะไรแบบแปลกๆให้เราเห็นกันแล้วนะครับกับการจัดจำหน่ายตัวเกมที่เป็นแบบกล่องนะครับแทนที่จะมีตัวตลับให้แต่มีเพียงแค่ตัวกระดาษแผ่นเดียวที่มีมูลค่าของตัวเกมนั้นอยู่นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็มาพูดคุยกับข้อมูลใหม่ๆของทางเครื่อง Nintendo Switch 2 ที่ทุกคนต้องรู้ไว้นะครับไม่รู้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวแกะออกมาปุ๊บอาจจะแบบไปโวยวายอีกนะครับว่าเฮ้ยโดนแฮกหรือเปล่าไอ้โค้ดนี้มันเอาไว้สำหรับ redeem พวก item หรือเปล่านะครับตัวตลับมันหายไปอะไรประมาณนั้นนะครับจะได้ไม่โวยวายเสียหน้าแบบเก้อๆนะครับเดี๋ยวก็คงจะได้มีคนมาพูดกับตัวประเด็นของตัวเกมในลักษณะแบบนี้ของทางฝั่งปูนินอีกเยอะอย่างแน่นอนผมเชื่อแบบนั้นนะครับเพราะว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่มากจริงๆกับสายนักสะสมนะครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ